สเปคหมื่นต้นๆกับเกม Blade and Soul กราฟิกประมาณนี้นะครับ เราไปชมกันเลย เราก็มาทดสอบเกม Blade and Soul เลยนะครับ กับงบหมื่นต้นๆ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะเล่นเกม Blade and Soul ได้ลื่นไหลแค่ไหนนะครับ ฉากที่เราได้ทดสอบกันฉากแรกก็คือ ฉากที่ map ใหญ่ๆ กว้างๆ แล้วก็ monster เยอะๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะเล่นเกมได้ลื่นไหลแค่ไหนนะครับ เรามาดูการปรับตั้งค่ากราฟิกกันก่อนเลยนะครับ การปรับกราฟิกจะอยู่ที่ต่ำสุดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของความละเอียดหน้าจอปรับเป็น HD นะครับผม 720 คูณ 480 นะครับ ก็คือปรับต่ำสุดเลย มันจะเล่นเกมได้ค่อนข้างลื่นไหลเลยนะครับ แต่ภาพเนี่ยมันอาจจะดูเบลอแล้วก็ดู ไม่ค่อยสมจริงสักเท่าไหร่ด้วยที่ว่างบมันจำกัดนะ แต่ถามว่าเล่นได้ไหม เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ไปครับ นี่ครับ 50 เฟรม 60 เฟรมนะครับ ดูการขยับเมาส์ต่างๆ นี่ครับ เล่นได้ลื่นไหล ไปครับ เดี๋ยวผมจะลองลาก monster กันให้ดูนะครับ นี่ครับ แทบจะไม่เจอการกระตุกอาการหน่วง ให้เราเห็นเลยนะครับ frame rate 50-60 เฟรมเนี่ยครับ monster นี่ครับ ใส่ skill ครับ ถามว่าสเปคเนี่ยมันปรับกลางได้ไหมมันปรับกลางได้อยู่นะครับ แต่มันอาจจะมีหน่วงบางช่วงท่านี้ก็ขึ้นอยู่กับ map ที่ทุกคนไปด้วยนะ ยังไงก็ลองปรับลองเล่นกันดูนะครับเอาผมจะลอง ปรับเป็นกลางๆให้ดูแล้วกันนะครับผมจะปรับกลางๆนะครับ ปรับสูงไม่ไหวนะปรับสูงหน่วง นี่ครับผมปรับกลาง จากประมาณ 50-60 เฟรมเหลือประมาณ 30 แล้วนะครับภาพมันก็ดูสวยงามแล้วก็ดูฟุ้งฟิ้งขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่ประมาณนี้เลย นี่ครับจะปรับได้ราวๆนี้นะครับ กับความละเอียดหน้าจอที่ 20 นิ้วนะครับ นี่ครับ เราก็มาต่อการลง dungeon กันเลยนะครับการปรับตั้งค่าตอนนี้ยังคงอยู่ที่กลางๆนะครับไปครับ นี่ อยู่ในถ้ำแมงมุมนะครับเดี๋ยวผมจะลากมอนเยอะๆเลยแล้วกันไป นะครับไปครับนี่ครับ ปรับกลางๆนะครับทุกคน โอ้โหโอ้โห นี่ครับแมงมุมเยอะๆแบบนี้เลย มาครับมาครับลากมาครับ เผื่อเพื่อนๆได้ลง dungeon กันนะครับ ผมจะกลับ ทางถูกไหมเนี่ยโอเคครับปรับ medium นะก็ถือว่ายังไหวอยู่นะครับทุกคน อ้าวโอ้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  โอ้โอ้โดนแล้วครับนี่ครับมอนเยอะๆนะโอ้โหโอ้โหครับนี่ครับบูมบูมบูมดูเอฟเฟกต์นะครับอันนี้ผมปรับเป็น medium นะครับนี่ medium ก็ถือว่ายังพอไหวนะครับผมกับความละเอียดที่ HD นะครับดูครับนี่ประมาณนี้เลยโอ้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  ติด stun นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับเป็น low ให้ดูนะครับ โอเคมาลองกันดู นี่ครับ ยิ่ง <laughs> skill เยอะๆยิ่งมันเยอะครับเหลือ30 เฟรมอาจจะมีหน่วงบ้างนะครับไปครับเดี๋ยวเรามาลอง ปรับเป็นต่ำดูนะครับจะได้60 เฟรมหรือเปล่าปั้งครับ นะครับนี่ครับ50 เฟรม60 เฟรมเลยนะครับนี่ครับก็จะเป็นค่าที่เหมาะสมกับ งบประมาณนี้นะครับ โอ้เดี๋ยวผมขอออกจากนี้ก่อนนะครับติดครับติด ลง dungeon กันให้ดูเลย ถือว่าเล่นได้อย่างสบายๆนะครับถ้าใครจะไปเล่นเกม Blade and Soul แล้วก็มาต่อกับสเปคคอมสำหรับคนที่ชื่นชอบความสวยงามในการเล่นเกมนะครับสามารถปรับกราฟิกระดับกลางถึงสูงได้นะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับกับ Blade and Soul patch ใหม่ล่าสุดนี้นะเดี๋ยวเราก็มาดูการปรับตั้งค่ากันเลยนะครับการปรับตั้งค่าหน้าจอนะครับผมปรับเป็น Full HD นะครับแล้วก็ปรับกลางทั้งหมดเลยนะครับปรับกราฟิกสุดนะครับผมติ๊ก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 โอเคครับนี่ ภาพสวยงามมากยิ่งขึ้นแล้วก็ที่เพื่อนๆสังเกตได้ก็คือหน้าจอนะครับหน้าจอใช้กับหน้าจอ27นิ้วอีกด้วยนะครับช่วยให้เรามองเห็นภาพมันสวยงามมากยิ่งขึ้นได้เห็นรายละเอียดต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมได้เสพบรรยากาศภายในเกมได้แบบโอ้โหเหมือนแบบเราเข้าไปในเกมเลยนะครับผมทำให้เราเล่นเกมมีความสุขแล้วก็สนุกมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นเกมกันให้ดูเลยครับนี่ครับเป็นยังไงบรรยากาศภาพสวยงามมากๆเลยนะครับซึ่งแตกต่างกับงบประมาณหมื่นต้นๆอย่างสิ้นเชิงนะครับ ในส่วนของงบหมื่นต้นๆอ่ะมันจะปรับกลางได้ก็จริงนะครับแต่มันจะดูแบบหน่วงๆนะแต่นี่คือปรับกลางนะครับแต่ frame rate พุ่งไป 70-80 เฟรมเลยนะครับแล้วก็เวลาขยับเห็นไหมครับมันจะลื่นไหลกว่างบประมาณหมื่นต้นๆนั่นเองโอเคครับเดี๋ยวเราจะไป ลองเล่นกันให้ดูเลย ไปครับลุยกัน มึงเห็นไหมครับ ภาพสวยงามมากๆ มึง นี่จะไปไหนจะไปไหน เห็นไหมครับเล่นลื่นไหลภาพสวยมากๆนี่ครับลุยทุกตัวครับลุยได้ทุกตัวนะครับ นี่ ฆ่ากันเป็นขนมกันเลยทีเดียว เห็นไหมครับ เล่นได้ลื่นไหล นี่ครับ เป็นไงถูกใจกันไหมครับกับสเปคคอมที่เพื่อนๆต้องการความสวยงามในการเล่นเกมแต่ก็ ต้องเพิ่มงบพอสมควรเลยนะครับงบเครื่องนี้ก็นู่นแหละครับ 4-5 หมื่นกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็แลกด้วยกับประสบการณ์ในการเล่นเกมที่เราได้รับนั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองปรับสุดให้ทุกคนได้ดูกันว่าปรับสุดเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับวิ่งมาไม่รู้เรื่องก็ ตายแบบไม่รู้เรื่องนะ นี่ครับการปรับตั้งค่าแบบมีเดียมทีนี้เดี๋ยวเรามาลองแบบปรับสุดกันให้ดูนะว่าจะไหวไหมโอเคครับปรับสุดนะ ปั๊บ โอเคครับผมตอนนี้ผมปรับสุดแล้วนะครับ สำหรับ ถามว่างบต่ำกว่าเนี้ยงบต่ำกว่า 50,000 มันสามารถปรับสุดได้ไหมผมบอกเลยว่ามันปรับได้แต่จะหน่วงนะครับมันจะไม่ลื่นเท่ากับสเปคนี้นะมันจะปรับได้ประมาณต่ำถึงกลางเท่านั้นถ้าอยากปรับสุดแล้วลื่นต้องงบ 40,000 ขึ้นไปเท่านั้นนะครับถึงจะลื่นนะเพราะว่าผมทดสอบมาแล้วเนี่ยขนาดงบประมาณ 50,000 การ์ดจอ RTX 3060 นะครับเวลาแบบเจอเอฟเฟกต์เยอะๆยังหน่วงเหลือ 50-60 เฟรมนะครับ ถ้าแบบอยากลื่นๆเลยนะก็นู่นแหละครับการ์ดจอต้องเป็น 3070 3080 ขึ้นไปงบมันก็จะสูงขึ้นไปอีกนะครับสำหรับใครที่มีงบก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับก็ใส่การ์ดจอถ้าแบบเผื่อเหลือเผื่อขาดเลยก็อัพไป 3080 เลยนะครับส่วน CPU เนี่ยจริงๆมันได้ตั้งแต่ i3 i5 แล้วนะครับ ไป 90 เฟรม 100 เฟรม เดี๋ยวเราจะลากแมงมุมก่อนนะครับ เหลือ 70 เฟรมแล้วนะครับตอนนี้ จะลากแมงมุมเยอะๆนะครับ ตอนนี้วิ่งไม่ได้นะตอนนี้ครับตอน monster เยอะๆนะ เหลือประมาณ 60-50 เฟรมแล้วนะครับเริ่มหน่วงแล้วนะครับ ตามนี้เลยครับตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลย ไปครับเราจะลากไปเรื่อยๆนะ ครับ50 เฟรมนะครับ ครับเราจนมุมพอดี โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ครับตอนแมงมุมเยอะๆนะ 40-50 เฟรมนะครับนี่ครับกับสเปคคอมงบประมาณ 50,000 นะครับ เห็นไหมครับ ดูครับเอฟเฟกต์แมงมุม เอฟเฟกต์ skill แมงมุม ครับ ซูมเข้าไปกันให้ดูใกล้ๆนะครับโอ้โหโนเนียมาก นะครับนี่ครับโอ้โห ถือว่าเราแข็งแกร่งพอสมควรนะครับ นี่ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนลุมโดนลุมนี่ครับ ลากมอนกันให้ดูแบบนี้เลยนะครับทดสอบกันให้เห็นกันจะๆเพื่อเป็นการตัดสินใจ นี่ครับถ้าลง dungeon หรือว่ามอนเยอะๆนะแบบนี้นะครับผมแนะนำไปปรับเป็น medium ก็ได้นะครับเพื่อความลื่นไหลนะเพราะว่าแบบเวลาเราลงปาร์ตี้กันอะไรเงี้ย คนมันจะเยอะซึ่งแน่นอนว่ามันปรับสุดน่าจะมีหน่วงบ้างแหละนะครับ ผมจะลองปรับเป็น medium ให้ดูกันนะครับ น่าจะลื่นไหลมากยิ่งขึ้น จาก 50 เฟรมนะครับ ตอนนี้โอเคครับผมมาที่ 50-60 เฟรมแล้วนะครับ กับความละเอียดหน้าจอที่ Full HD นะครับ โอเค ประมาณนี้ละกันเดี๋ยวผมจะลองสาด skill นะ ใส่กี่สัก skill ดี เอา1 2 3อุ้ม นม หายเงียบ หายกิ๊บ เอาละครับ เราก็มาจำลองเวลา เรามาตลาดหรือว่าเรามาแบบปาร์ตี้เยอะอะไรเยอะๆ NPC เยอะกันนะครับ frame rate นะ เหลือประมาณ 30 เฟรมเท่านั้นเองนะครับ ตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลยนะ มาลองสาด skill ใส่หุ่นซ้อมกันบ้างดีกว่า นะครับ การปรับกราฟิกตอนนี้ปรับเป็นสุดนะครับเบิ่ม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 แบบนี้เลย นี่ครับ combo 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 นะครับ เล่นได้ลื่นไหลนะครับ แต่ถ้าแบบ skill เยอะๆแบบมีปาร์ตี้มาเยอะๆเนี่ยก็อาจจะมีหน่วงนะครับเห็นไหมแค่นี้มันก็แบบมีหน่วงๆบ้างแล้วนะครับ นี่นี่นี่ นะครับ ตามนี้เลยนะ อยู่เนี่ยครับบึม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 เพราะว่าตรงเนี้ย NPC มันเยอะแล้วก็แบบรายละเอียดค่อนข้างสูงเลยนะครับนี่ครับ หน่วงเหลือ 30 เฟรมนะครับโอเค เดี๋ยวยังไงน่าจะรอฝั่ง Blade and Soul ครับ patch มา ให้กราฟิกมันดูเสถียรขึ้นนะครับเนี่ยครับนี่ครับครับจำลองครับผมจำลองเราปาร์ตี้กันกับเพื่อนนะครับ ดูครับสนั่นสนั่นครับผม กราฟิกปรับสุดนะครับ ดูครับ ตามนี้เลยครับบุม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 นะครับดูมุมมองกล้องครับ สวยงามอลังการอะไรเยี่ยงนี้นะครับ ไปครับบุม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 นี่ครับ40 เฟรมนะ อันนี้แบบปรับสุดเลย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยจะตายไหมจะตายไหมไม่ตายนะครับ นี่ทีนี้เราลองปรับเป็น medium กันให้ทุกคนได้ดูกันบ้างดีกว่านะครับ ปรับสุดอาจจะมีแบบหน่วงบางช่วงนะครับ สัก medium น่าจะกำลังดี ตกลงนะครับ ครับนี่ครับก็ขึ้นมาประมาณ50 เฟรมนะ ครับสนั่นสนั่นสนั่นนี่ครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะผมจำลองสถานการณ์เราลง dungeon และปาร์ตี้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับดูครับดูครับ โอเคครับผมสนั่นหวั่นไหวจริงๆนะถ้าใครดูแล้วนะครับอยากได้สเปคคอมแบบไหนมีงบเท่าไหร่อยากจัดไปเล่นเกม Blade & Soul นะก็ทักมาปรึกษาสอบถาม adpok ได้เลยนะครับเพราะ adpok เนี่ยได้ลองมาหลายสเปคลองมาหลายการ์ดจอแล้วนะครับว่าสเปคแบบไหนเหมาะเกม Blade & Soul อยากปรับต่ำหรือว่าปรับสุดก็ทักมาปรึกษาสอบถามกันได้เลยนะครับเริ่มต้นถ้าอยากเล่น Blade & Soul ก็งบประมาณหมื่นต้นๆนะครับแต่ถ้าแบบอยากสุดแบบนี้ก็นั่นแหละครับเตรียมงบไปประมาณ 50,000 ขึ้นไปนะครับโอเคครับผมถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ adpok ด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารแล้วก็สเปคคอมใหม่ๆเกมใหม่ๆจาก adpok ด้วยนะครับผมไปแล้วสวัสดีครับ